คนไทยดูแล้วก็คงจะตื่นตัวกันมากขึ้นนะคะกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการเปิดเผยว่าคู่สามีภรรยาที่เป็นดาราและนักร้องตรวจพบแล้วว่าติดเชื้อนะคะทำให้ขณะนี้มีความตื่นตัวมากขึ้นโดยเฉพาะในวันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากที่สุดเท่าเท่าที่เคยเกิดขึ้นในไทยค่ะจำนวนสูงถึง สามสิบสาม คนโดยในจำนวนนี้ สิบหก คนเกี่ยวข้องกับเคสหรือว่ากรณีที่ยืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้โดยเฉพาะกรณีผู้ติดเชื้อที่เกิดจากการไปสถานบันเทิงด้วยกันและจากกรณีการแข่งขันที่สนามมวยค่ะโดยเฉพาะถ้าย้อนกลับไป การแข่งขันในวันที่ หก มีนาคมเป็นการแข่งขันที่คนสนใจกันมากและมีคนเข้าร่วมกันมากซึ่งเป็นจุดที่มีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ในจำนวนผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่แถลงข่าววันนี้จำนวน สามสิบสาม คน แยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้จำนวน สิบหก คน ประกอบด้วยสนามมวย เจ็ด คน สถานบันเทิง สาม คน สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว หก คน กลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยยืนยันรายใหม่จำนวน สิบเจ็ด คน มีประวัติเดินทางกลับจากต่างประเทศ หก คน ทำงานใกล้ชิดสัมผัสชาวต่างชาติ หก คน การระบาดเป็นกลุ่มก้อน สาม คน ร่วมพิธีทางศาสนาในมาเลเซีย สอง คน และยังอยู่ระหว่างดำเนินการสอบสวนโรค รอผลทางห้องปฏิบัติการจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน สรุปยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน กลับบ้านแล้ว สามสิบแปด คน ยังรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยแปด คน และเสียชีวิต หนึ่ง คน เป็นที่น่าสังเกตว่าผู้ป่วยยืนยันหลายคนในขณะนี้มีประวัติไปที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราในวันที่ หก มีนาคม วันนั้นเป็นวันที่มีศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกร ซึ่งเป็นรายการใหญ่ฉลองครบรอบ หกสิบสาม ปีจึงมีเซียนมวยค่ายมวยดังและแขกระดับ วี ไอ พี รวมถึงกองเชียร์ชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมจำนวนมาก ผู้ชมในวันนั้นเต็มสนามกว่า หนึ่งหมื่น คน นอกจากตัวเวทีแล้ว ที่นั่งติดเวทีโดยรอบเรียกว่าริงไซด์ จะเป็นที่นั่งของแฟนมวยที่ซื้อตั๋วในราคาแพง รวมถึงสื่อมวลชน อัฒจันทร์ด้านบนเวที ภาษามวยเรียกว่าบนล็อก เซียนมวยชื่อดังจะนั่งบริเวณนี้ ตรงกันข้ามกับบนล็อก อัฒจันทร์อีกฝั่งหนึ่งกันไว้สำหรับ วี ไอ พี บุคคลสำคัญในล็อก วี ไอ พี เจ็ด คนวันนั้น ประกอบด้วย ชุนเกียรติเพชร โปรโมเตอร์มวย พลโทชูเกียรติช่วยเพชรที่ปรึกษาสนามมวย พลตรีราชิตอรุณรังสี เจ้ากรมสวัสดิการทหารบก พลเอกเดชอุดมนิชรัตน์ ประธานกรรมการบริหารสนามมวย พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ สมาชิกวุฒิสภา นายถาวรเสนเนียม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายสมชาติเจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย ในจำนวนเจ็ดคนนี้ยืนยันติดเชื้อแล้วคือพลตรีราชิต บนเวทีมีพิธีมอบรางวัล มีเบสเชียงใหม่ หนุ่มบางกระดีขึ้นไปเป็นพยาน พลตรีราชิต พลเอกสุรศักดิ์ นายถาวร มีคุณแมทธิวดีน คุณพินิจพลขันที่เป็นพิธีกรคู่กัน มีคนถือป้าย มีเจ้าหน้าที่เตรียมอุปกรณ์จับรางวัล แฟนมวยที่ได้รับรางวัล ช่างภาพ และสื่อมวลชนขึ้นเวที ส่วนอัฒจันทร์ที่เรียกว่าบนล็อก มีเซียนมวยบางคนติดเชื้อ อีกคนที่อยู่ในงานวันนั้น คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา แต่ยังไม่ชัดว่านั่งจุดใด พลเอกณัฐพลศรีสวัสดิ์ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกในฐานะผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก แถลงยืนยันว่ากองทัพบกเร่งสืบสวนโรคอย่างรวดเร็วเพื่อควบคุมโรคในวงจำกัด หลังจากผลการตรวจพลตรีราชิตอรุณรังสี เจ้ากรมสวัสดิการทหารบกพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อ สิบสาม มีนาคม และวันถัดมาเข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ขณะนี้ไม่มีไข้และไม่มีอาการผิดปกติทางปอด รวมถึงไม่พบว่าบุคคลในครอบครัวติดเชื้อ นอกจากนั้นยังเปิดเผยว่าผลการสอบสวนโรคพบว่ามีผู้เสี่ยงติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สูงจากการสัมผัสใกล้ชิดกับเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกประมาณ สามสิบหก นาย รวมถึงมีผู้ที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังอีกจำนวน หกสิบ คน และในจำนวนนี้มีกำลังพลระดับ ห้า เสือทบรวมอยู่ด้วย ขณะที่ผลตรวจของนายถาวรเสนเนียม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่าไม่ติดเชื้อ แต่เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข จึงกักตัวต่อให้ครบ สิบสี่ วัน นับจากวันที่ หก มีนาคมที่เข้าร่วมงานแข่งขันชกมวยที่สนามมวยลุมพินี